การสร้างสมบุญนี่นะบริด้สร้างสมเพื่อว่าสิได้เป็นนั่นได้นีเด้บ่ได้สร้างสมเพื่อว่าสิให้เป็นให้ได้เด้สร้างสมเพื่อสะสารสะสางความหยุดมันถึงมันสะสางความเห็นแก่ตัวสะสาในี่สิง่งตัวเองบรูนแหละคือการคำว่ารูรรมนี่เห็นรรมนี่มันบ่ได้แปลว่าทองจำหลายหลายเด้ บ่ได้แปลว่าต้องจําได้หลายๆขนาดจําได้หลายๆแม้กระทั่งว่าตีวามหมายถูกต้องก็ตามออต้องละอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองออกให้มันได้ตั้งหากพอในเม่อว่าทรัพนี้แปลว่ายังสี่ตีวาอหมายถูกต้องลงความเห็นถูกต้องโอ้มันเป็นแบบนี้เนะแต่ว่าบารูอารมณ์เจ้าของเนี่ยชังว่าบอมเนว่าเฮาสีมาสร้างสมเพื่อสิ่ให้มันได ได้ดีมีเป็นเขาสังสมเพื่อสะสางบ่ได้อย่างเลยเด้บ่แมนว่าสเสิได้อย่างจักอันจากอย่างบ่มีเลยเออแล้วละอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเองที่มันเคยมีมาก่อนมีความรักมีความเกลียดมีความโกรธมีความโลภนั่นแหละหลงว่งวน้นอยู่กับความคิดเห็นของเองเออ ว่าอีกอย่างหนึ่งคือว่าห้าสิบมาละความคิดจากของเด้คนห้ามมันเปลี่ยนไปตามความคิดคิดว่าอันนี้ถูกเกิดอ,อารมณ์พอใจในว่ามันถูกก็เลยเว้าวไปตามนั้นเฮ็ุไปตามนั้นหมายถึงว่าคําว่า,วารู้ทรรมเห็นทรรมบ่ไดรแปลวว่า,วาทองจํ้หลายๆตีขอ้ขอมไม่ถูกตีขวามไมยถูกแต่ว่าบพฮู้ว่าอารมณ์จาของนี่ยึดหรือว่ายุดต่างหากนี่นะ บอกว่าข้ามาสร้างสมพสาสางสเพื่อสร้างบม่ได้สร้างไว้เพื่อว่าเสียให้เ,าหาเอาเพื่อว่าเสียให้เป็นสร้างไว้เพื่อปล่อยเพื่อว่างทั้งบดเลยเป็นยังคือว่าสร้างสมเพื่อสรส้างสร้างสมบุญเสียสละความเห็นแก่ตัวเสียสละในสิ่งสิ่งของมีอยู่ยางเช่นงการให้ท่านเงินท่องสมบัติต่างๆอาหารยาละสลุกืึ้นหองตลอดทั้งที่อยู่อาศัยและเครื่องอื่นๆอันเป็นเครื่องประกอบคือเงิน ประกอบเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นสิ่งนี้ขึ้นอย่างเช่นสร้างสถานที่อันเป็นวัดอันเป็นสถานที่รองรับพระสัตธรรมศาลาคูดบอ่อหนามลูกต้นไม้สร้างถนนอันนั้นอันนี้ต่างๆให้มันเห็นความลึกข้ามาในในในความหยุดมันถือมันของสองให้มันเห็นความลึกเฮ้ายัางติดตามไปเป็นเจ้าของอยู่บ่ในของทาอาอ่านเออเฮ้ายังวังวางเฮ้าเสด้จเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ่ ในสิ่งที่เหาท่านไปแล้วให้ไปแล้วหร,หรือหวังว่าให้มันได้อันนั้นได้อันนี้อย mm ูอบ่นี่แหละจึงบอกว่าบ่แเมนว่าสร้างสมเพื่อว่าสได้ใหายได้ให้ดีให้มีให้เป็นเ้เออเพื่อสะสาง mm hmm. ความเห็นแก่ตัวสะสางความคิดเห็นของเจ้าของพร้อม mm hmm. ว่าเหาคิดผิดหรือเหตุถูกนะ mm hmm. ทั้งบิดเห่าเห็ดเผื่อปล่อยไว้ว่างทั้งบด mm hmm. <c oughs> คือธรรมดาแหละท่านที่แลกกระหวังให้ได้ให้เป็นต่อมาท่านนี่เป็นตัวล่อเขามาให้ฟังรรมเพื่นก็แสดงแจกแจงอานิสงส์มากไม่มหาศาลคำ <c oughs> ว่าแจกแจงอนิสงส์คนเลยไปหลงในตัวอานิสงส์ถ้าเจ้าท่านไดนี่จะสได้เป็นอันนี้ได้เป็นเศรษฐีมั่งเกิดมาพบได้ศาสตร์ได้บ่ทุถูกบัยา,ากมั่งบ่าน,านันบ่นีมั่งส่วนมากข้าบ่ค่คอยแจกแจงเหื่องยังสี่ เฮาให้ละออกเลยเกิดมาสาสตรใดเป็นยังกระซางลวยกระตามถูกคือเกา่าบ่เก็บบ่ปวดบ่ป่วยบ่เจ็บปวดปวด่ปวยผัดผา,า,า,ากจากสิ่งที่หลักือเก่าเนี่ยเัาจึงว่าแต่ว่าให้ท่านท่านโดยบ่หวังสิ่งใดบ่าบ่หวังผลในท่านบ่มีจิตปุพเพในท่านบ่มีความหวังผลว่าให้ใดนั่นเป็นนี่อีกแหละจึงว่าให้สละให้มันขาดออกขาดออกว่า <c oughs> เฮ้าสิเห็นอารมณ์เฮ้าว่าเอา้า ถ้าว่าท่านนั่นถ้าว่าท่านนั่นเพิ่นคือว่าได้บุญจังสันได้เป็นนั่นได้เป็นนี่สันนั่นแหละเพื่อเสียห้เขาไม่เห็นคําว่าความหยุดมันถือมันแลวความอยากได้และอยากเป็นเออรวมแล้วก็คือแม้กระทั่งบาการปฏิบททัติธรรมก็บวอกแมน่าปฏิบัติให้มันได้อย่างเป็นอย่างขึ้นกันเด้เออบ่แมน่าเป็นผู้ได้อภิญญาสมาบัติเป็นผู้ระลึกศาสตร์ได้หูทิดตาที่แบบนั่นแบบนี้เออบ่แมในให้มันได้จังสันบ่ได้ให้มันเป็นผู้วิเศษ แต่ว่าละ่ะบด้มียังใดบ่มียังเป็นเออให้มันเห็นอารมณ์เจ้าของือว่นยังละก็มู้สึกในความพ่อใจแล้วเอพอใจใดหรือยังอเออเผื่อว่าสิปล่อยตัวนี้ทั้งหาก <c oughs> จงึงบอกว่าสร้างสมเผื่อสะสางเพื่อปล่อยเพื่อว่างเสือปฏิบัติรรมหรือส้างบาร,รมีมาทั้งเบิดเพื่อสให้มันได้นั้นไดนี้กับบาม่นีนะ้มันต้องบาด้อยังเลยบุญอันสูงสุด กุศนอันสูงสุดคือบ่มีบุญบ่ได้หวังบุญว่าจะไปเกิดเป็นนั่นได้นีใจบ้านหลังป้อยเห็นบัดเลยเออให้เขาถึงคําว่าบุญจริงๆเถหน้าบุญคือความสงบเย็นถ้าสงบเย็นแล้วแสดงว่าบ่ได้คิดหยังอยากได้ยังมดความปรารถนาได้บุญมดเบิดเลยคนเ้าถ้ตบว่ามีความหวังว่ามีความปรารถนาแล้วเบิดความปรารถนาแล้ว มันบวชไปหลักไปตีไปกีไปปนไปข่าไปเดออ้มันบวมีอารมณ์มันบวมมีเครื่องหล่อให้ห้องไปเอามาเพื่อหลังจากคนไปหาปนกีขา่าหลักเงินหลักทองหรือว,ว่าทำใดทุกอย่างเพื่อยังเพื่อสนองตัณหาคือความอยากของเองเนี่ยอยากไม่อารมณ์นั่นแหละออตัวที่เด่นที่สุดก็คือกามลาคะ,ะนั่นแหละก็ยินดีพอใจในรูป ลักษณะท่านทางของบุคคลที่เราพอใจรสกลิ่นเสียงของบุคคลที่เราพอใจตัวนี้หนักกรมูตัวนี้แหละตัวลอล่อสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดตัวเดียวนี้แหละถ้าผูดด้ใดละตัวนี้ได้เข้าถึงตัวนี้ได้ลู้ท่านตัวนี้ได้ก็เป็นอาวุธบ้าเกิดอีกนั่นแหละต้อบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความรักความอะไรเนี่ยมากมา่ที่สุดตัวนี้ <c oughs> พรนมีความหวัง แต่ว่าอาชีพอาชีพสิเป็นสุจริตโดยทั้งโลกแต่ว่าอาจจะเป็นทุจริตโดยทั้งถ้ำใรดรเด้จากว่านี่แหละเพืนน่อนตึงบอกว่าให้ระลึกนึกเบิังคัก,กว่าเข้าไปติดเข้าไปสางเว้นสางกรรมไว้กับสิ่งใดกามรา,าคะความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเองชอบกามะกาเม่นี่คือความพอใจของตัวเองได้กามะกาเมอย่าลืมอพอใจในลูปรล ลิ่นเสียงสัมผัสและอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเองพอใจยินดีพอใจแม้มที่เหตุอาชีพว่าถูกต้องโดยทั้งโดกแต่ว่ากับผิดโดยทั้งพนันพพานอยู่นะนั่นแหละจึงหลายๆย่างห้าให้ยเบิง่งลึกเขามาลึกเขามาลึกเขามาเห็นความพอใจของเห้าตัวนี้เองที่เหตุนในเห้านั้นนะเหตุได้ทุกอย่างขาค้นกระไดหลักของค้นกระไดปุนกี่ขาชีตัวให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินกระได กินเหล่าเมายาก็ได้เออเป็นบ่าเป็นบอดไปก็ได้ได้ทั้งบดเหตุผิดเห็น่ะถ้ากามีนี่เออกระทำตามอารมณ์ความยินดีพอใจของตนเด้บบแมนว่าตุสิไปผิดลูกหัวไผยเมียไผยเด้การผิดมันโบมนผิดได้่งยๆเด้มันต้องสมย่อมยินย่อมซึ่งกันและกันโดยอารมณ์ของของเจ้าของเด้เออ่าเมนวาสิไปปั๊มเอาได้ง่ายๆเลยเห็นปั๊บสิเอากันได้เลนกับ่บแมนเด้ ยังสั่นหละแต่สิสมยอมรอบว่ยินงยอมกว่าสานด้วยแล้วถ้าเป็นเหตุเป็นปัจจัยเห้เวียนวไาวแต่เกิดคือกเก่านั่นแหละคืเอ,อกเก่าทำอาชีพสุจริตบริตรทคุกติดตารางยังกะสัางแต่ว่าบางอารมณ์ที่ห้องจิดอยู่นั้นโลโดยังก็ดีเอ,อมันสุจริตโดยทำกะสัางมันสุจริตโดยโลกะสัางบบานี้แต่ว่าทามันป,ปล่อยตัวนี้ออกอารมณ์ความพอใจนี่หลุดแห่งกามนี่กออ็เกิดพืเ้เก่านะจังว่า บปดนห้าสิบคุมความรู้สึกนึกคิดเท่าไรจังได๋เออมื่อทุกคนตั้งหรือว่าตัดอารมณ์ความอยากได้อยากดีบ่แมันตัดบ่ราท่านได้ตัดแต่เห็นจริงตามความเป็นจริงสะกอนคือสัมมาทิฏฐิเออแล้วก็ไม่เห็นว่ากูนี่บ่อยากเอาอยัางอีกแล้วกูบ่อยจากได้ยังกูบ่อยจากเป็นอียังแต่ว่าอารมณ์มันยังเกี่ยวอยู่เด่าออความเห็นนี่ถูกต้องตรงความเห็นนี่ตรง ตรงว่าต้องเป็นยังสี่ต้องเหตุแบบนี้แต่เหตุแบบนี้ได้แบบนี้ชังสืเป็นแบบนี้เออนี่แหละคือความเห็นถูกต้องตรงโดยสอบทมเ,เป็นสัมมาทิฏฐิอย่างสี่แต่ว่าอารมณ์มันยังมีอยู่นี่เหตุใดเขาเสียระงับอารมณ์ใดมีต่างหากเขาต้องฝืนมันคือการอยู่กับลมหายใจนั่นแหละอยู่ดูเขา้าดูเขาเันก็เกิดความเคยชินเออทาความรู้สึกึกคิดอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเดี๋ยวไปเถอะอคำว่าละนี่คือมันลืม มันเริ่มคิดถึงไหมมันเริ่มคิดถึงเออจิตบ่มีเมัองตั้งจิตคือความจําแน่คือสังขารแน่คือเบิดทุกอย่างในหันแหละจิตก็เลยมันก็ลืมมันลืมคิดหอดผู้นั้นลืมคิดหอดบุคคลสัตว์สิ่งของที่เขาพอใจไหมยู่กับลริหูเข้าดูเขมามันก็บอกคิดหอดแรืมันก็เกิดความเคยชินเขาชินเขาความคิดเข้าเลยริ่มบ่ได้ไปถึงเมืองใดบ่ได้ไปติดไปชินกับผู้ใดนั่นล่ะจังสันแล้ว เมือ่อปฏิทินชินแล้วมโนภาพนึกและจินตนาการก็เกิดมันก็เกิดบไดา้วิญญาณในความรู้สึกอันเป็นที่พอใจแล้วพอใจมันก็เกิดบไดา้เออก็เรียกว่าดับวิญญาณกับแมนเรียกว่าดับสังขารกับแมนออดับคิดกับแมนเนีเ่ยมันก็เบิดความรู้สึกในความ